วันนี้นำเสนอ เห็นนะใช่ไหมครับ
คะน้า
คะน้า
หมู
ผัดคะน้าหมูสับ
หมูสับนะ ไหนวะ
เป็นอีกเมนูหนึ่งครับ
หมู
ที่นิยมทำรับประทานใน ครัวเรือน วิธีการทำก็ ตั้งกระทะ เหมือนเดิม ใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึง พอน้ำมันร้อนก็ใส่พริก พริกตำกระเทียมตำรวมกันนะครับ หรือจะปั่นก็ได้หรือจะตำก็ดี ได้ออกแรง ใส่ลงไปก็ผัด ให้หอมนะครับ ไฟอ่อนนะอย่าใช้ไฟแรง ผัดหอม ได้ที่แล้วก็ใส่หมูสับ หมูสับ ถ้าซื้อมายังไม่ละเอียดพอก็สับสับสับเข้าไปอีกครับ หรือจะเอาสับ พอประมาณนะ ผัดหมูให้สุกครับ ชูชีชูชีชูชีผัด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 ให้ทั่วนะครับ อาหารไทย อาหารคู่ครัวเรือนไทยน่ากินครับ ใส่คะน้าลงไปครับ ตอนนี้เร่งไฟให้แรงนะครับอย่าลืมนะ เร่งไฟแรงๆหน่อยก็ผัดอย่างด่วนๆ อย่างมือสมัครเล่นนี่งงหน่อยครับลืมเร่งไฟ อาจจะนี่ปรุงรสครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว และก็ น้ำตาลปี๊บ เมื่อกี้งงครับใส่ซีอิ๊วซ้ำอีกทีหนึ่ง ผัดให้เข้ากันครับ ถ้ามันเค็มมากก็เติมน้ำลงไป ปรุงรสชาติ ให้ถูกปากครับ ถ้าเค็มก็เติมน้ำ แต่ตัดหวานสักนิดก็ได้ครับ ผัดไฟแรงๆอย่าผัดนานครับนะตอนนี้เติมน้ำแล้ว ตกใจครับเพิ่งทำครั้งแรกด้วยนะ ชิมได้ที่แล้วก็ตักเลยครับ ปรากฏว่าไม่เค็มหรอกครับพอดีเป๊ะ
นี่
เพราะแต่ละหยดเหยาะนี่